ฉายไปยังภูริพัฒน์นะคะ พับครึ่งอ่าหนึ่งทบกรีดให้เรียบร้อยอ่าพับพับอีกพับอีกทบหนึ่งไม่ใช่ค่ะ พับทบนี้ ค่ะ
ค่ะได้แล้ว
ดูค่ะ ดูตามนี้ สอนคนเดียวก่อนนะ อ่าคราวนี้คลี่ออกมาเลยค่ะ คลี่ออกมาเป็นแนวนอนเลยค่ะ เป็นแนวกระดาษเลยค่ะ
นี้นะคะ
คลี่ออกมาให้หมดค่ะ
ขวา
ไม่ต้องถามครูให้มองภูริพัฒน์ เพราะว่าครูถ่ายภูริพัฒน์อ่าคราวนี้คลี่มาแล้วใช่ไหมคะ พับครึ่งของอันนี้ค่ะ ให้มองให้มองว่าพับครึ่งยังไง อ่า แล้วก็พับครึ่ง อ่ากรีดให้เรียบร้อย จะได้ทั้งหมดกี่ช่องคะ
สี่ช่อง
ไม่ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
คลี่ออกมาเป็นแผ่น แล้วจะได้นับได้ทั้งหมดกี่ช่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับยังไงคะ ดีได้กี่ช่องคะน่ะ ข้างละสี่ไม่ใช่เหรอคะ กลายเป็นกี่ช่องคะ สี่สองแปด
แปด
แปดช่อง อ่า พับครึ่ง พับครึ่งค่ะ พับครึ่งทบ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้พับเข้ามากึ่งกลางกระดาษ พับครึ่งอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัด ก็ตัดจาก ตัดจากสันเข้ามาตรงนี้แค่ล็อกเดียว จากนี้เข้ามานะคะ
เราตัดตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะ
ใช่ค่ะ ตัดเข้ามาไม่ต้องเกิน ให้มาพอดีเป๊ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็คลี่ออกมานะคะ มองค่ะ ไอ้สองคนมอง อ่ะทีนี้ก็จับมัน อ่ะ จับมันตั้งขึ้นมาอย่างนี้ เอาล่ะ ก็จะดูก็พับตามรอย จะได้สี่แฉกเห็นชัดเจนไหมคะ เรียบร้อย